สวัสดีครับเพื่อนๆแฟนเพจสุนทรนครสวรรค์ซื้อขายรถยนต์รถบรรทุกมือสองและทาง YouTube รถบรรทุกมือสองสุนทรนครสวรรค์ครับ วันนี้มีรถบรรทุก 6 ล้อกลางเข้าใหม่ครับเป็นรถบรรทุก 6 ล้อยี่ห้อ Toyota รุ่น DYNA BU82 ครับ รหัสคัสซี BU82 รหัสเครื่องยนต์ 13B 100 แรงม้าครับเครื่องเกียร์สมบูรณ์ครับคัสซีสวยเดิมตลอดเส้นช่วงล่างดีครับยางสวยครับ หัวสภาพเดิมครับกระบะบรรทุกช่วงยาว4เมตร30เปิดได้3ด้านครับเอกสารเล่มทะเบียนพร้อมโอนหากเพื่อนๆกำลังมองหารถบรรทุก 6 ล้อกลางไว้ใช้งานในราคาเบาๆคันนี้ขายในราคา 125,000 บาท 125,000 บาท หรือโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ 0848211158 0848211158 หรือนัดหมายดูรถได้ที่อำเภอลาดยาวจังหวัดนครสวรรค์ครับ